จะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ มีการตัดสินใจ มีการตัดสินใจที่จะมีความมั่นคงในเรื่องโชคลาภความมั่นคงในเรื่องครอบครัว ใครที่เดินทางไปไกลที่อยู่ไกล เขาจะได้เดินทางกลับมาหา กลับมาพร้อมเงินที่กลับมาพร้อมสิ่งมีค่าที่เขาอาจจะไปทำงานในที่ไกลๆนะคะ อาจจะไปทำงานในที่ไกลๆ แล้วก็ลองนี้นะ Magician นะคะ The Magician ไพ่เป็นไพ่ครอบครัวไม่เชิงในเรื่องความรักนะคะ เป็นความมั่นคงที่ใครที่เดินทางไปทำงานในที่ไกลๆนะ ก็อาจจะได้มีแผนที่จะได้กลับบ้านกลับมาหาครอบครัว หลังจากที่ทำงานหาเงิน คุณกลับมาพร้อมกับโชคใหญ่เลยนะคะ เพราะว่า มีแต่เหรียญทั้งนั้นเลย มีเงินเงินเนี่ยไพ่เมนนี่เงินเงินทั้งนั้นเลย การที่คุณไปทำงานที่ไกลๆเนี่ย คุณลำบากมากเลยนะ ตอนที่คุณทำงานนะ ตอนที่คุณจากบ้านไปเนี่ย ต้องจากคนที่รักจากคนที่เราผูกพันเพื่อจะไปทำงานหาเงินนะ จากไปที่ไกลๆ แต่คุณก็ทำมันสำเร็จนะคะ ทำสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณไปเนี่ยคุณสำเร็จมาก แล้วก็คุณได้ระดับคิงเลยนะคะ คิงก็หมายถึงว่าคุณเป็นเจ้านาย คุณเป็นระดับเจ้านาย เป็นระดับเจ้าของกิจการแล้วอ่ะคุณกลับมาพร้อมกับ ความสำเร็จนะ แล้วก็ Magician ขอขยาย Magician หน่อย 9 ดาบ 10 ไม้ 9 ดาบ 10 ไม้ The Moon 3 เหรียญ ใครที่เคยสบประมาทคุณนะคะ ช่วงที่คุณลำบากอยู่อะ ช่วงที่คุณลำบากต้องต่อสู้กับงานหนัก ช่วงที่คุณ เขาเรียกอะไรอยู่ในหลุมดำอะ ที่มันหาทางออกไม่ได้อะ ทำให้คุณเครียด ทำให้คุณ คิดมากนะ มันมีเรื่องให้คนต้องเอาไปพูด เอาไป นินทาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าอาจจะ discredit เรา หรือไม่ก็อาจจะเอาไปพูดในทางที่แบบ สบประมาทว่าคุณไม่มีทางที่จะได้ดี หรือไม่ก็ คุณไม่ดีไปกว่านี้หรอกอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็คุณคงไม่ฟื้นหรอก เพราะว่าสิ่งที่คุณเจอมานะ มันหนาวเหน็บเนาะ สถานการณ์ในเรื่องการเงินของคุณอะมันหนาวเหน็บอะ เพราะว่าคุณต้องต่อสู้แบบอย่างโดดเดี่ยว แล้วก็ ไม่มีใครเข้าใจนะคะ คือคุณอาจจะไม่มีกลุ่ม ไม่มีก้อนเหมือนเขา หรือไม่ก็คุณไม่ชอบจับกลุ่มนินทา คุณไม่ชอบที่จะ เป็นพวกที่แบบคอยจับกุม ว่าร้ายใครอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานของคุณนะเนี่ย คุณตั้งหน้าตั้งตาทำงานของคุณคุณขยันมากเลยนะเนี่ยขยันขันแข็งทำงานหาเงิน จนวันนี้คุณที่ประสบผลสำเร็จนะ คุณประสบผลสำเร็จเนี่ย เงินของคุณคุณมีโชคลาภก้อนใหญ่มากเลยอาจจะเป็นโชคในเรื่องการทำงานของคุณการทำงานของคุณมันนำมาซึ่งความโชคดีมันนำมาซึ่ง เรื่องการเงินที่มีความมั่นคง เนี่ยคุณสร้างงานสร้างเงินของคุณนะคะจนคุณมาถึงจุดที่เป็นคิงเนี่ย ได้พบ เนี่ยคุณสามารถเอาชนะคำพูดของคำสบประมาทของผู้คนที่เคยสบประมาทคุณไว้อะคุณมีชัยชนะเหนือสิ่งที่พวกนั้นที่เขาพูดเขาคอยสบประมาทคุณนะคะแล้วก็ แถมยังแบบคุณยังมีความมั่นคง มีความมั่นคงในเรื่องฐานะมีความมั่นคงในเรื่องครอบครัวถ้าใครมีครอบครัวครอบครัวคุณก็จะมีแต่ความสุขมีความอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ มีความมั่นคงในเรื่องฐานะในเรื่องการเงินด้วยนะคะ The World The World การที่คุณอาจจะไปทำงานในที่ไกลๆ อันนี้มันเป็นไพ่หมายถึงว่าทางไกลต่างประเทศหรือไม่ก็ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ส่วนมากจะเป็นต่างประเทศนะก็คือคุณได้แผนที่กลับมาที่บ้านหรือว่ากลับมาสู่บ้านเกิดหรือว่ากลับมาสู่ครอบครัวของคุณนะ ได้พบจุดความอุดมสมบูรณ์นะคะไพ่ The World นี่คือความอุดมสมบูรณ์แล้วนะ ส่วนสิ่งที่พวกเขาเหล่านี้เขาเคย คอยนินทาสบประมาทคุณไว้เนี่ยมันก็คุณสามารถที่เอาชนะสิ่งที่พวกนั้นได้ที่พวกใครที่เขาเคยสบประมาทคุณไว้ได้นะคะเพราะคุณคือ Magician นะคะผู้ที่ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตาผู้ที่มีเขาเรียกอะไรอะถ้าเปรียบเทียบก็ มีเวทมนต์ที่สามารถที่จะพลิกฟื้น ชะตาพลิกฟื้น ความเป็นอยู่ของคุณจากที่เมื่อก่อนคุณอาจจะไม่มีอะไรเลยคุณอาจจะเริ่มต้นที่ศูนย์หรือไม่ก็ ไม่มีต้นทุนชีวิตที่ดีอะไรอย่างเงี้ยคุณสามารถที่จะทำมัน ให้สำเร็จทำมันให้แบบลบคำสบประมาทของผู้คนได้นะคุณเป็น Magician ที่มีทั้งความฉลาดแล้วคุณก็มีอาวุธรอบกายเลยนะคะอุปกรณ์ของคุณมีทุกอย่างเลยถ้าตามหน้าไพ่ก็เป็นผู้ที่มีความสามารถเป็นผู้ที่มีความปาฏิหาริย์ในตัวเองสามารถสร้างอะไรก็ได้ที่คุณสามารถที่คุณ จะสร้างอยากจะสร้างนะอย่างถ้าเป็นในชีวิตจริงเนี่ยก็คือคุณพยายามบากบั่นทำงานเพื่อตั้งใจทำงานเพื่อที่จะเก็บเงินแล้วก็สร้างฐานะตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ทำมันสำเร็จไงใช่ไหมแล้วก็พวกนี้ก็คือ ก็คือก็ได้แต่เขาเรียกอะไรอะ ก็ได้แต่ มองแล้วก็สังเกตว่าสุนัขสองตัวนี่เขาเห่าพระจันทร์นะ ก็อย่างนั้นแหละ ก็หมายถึงอย่างนั้นแหละ ก็ได้แต่ ได้แต่เห่าอะนะ ไม่อยากพูด ได้แต่เห่า แล้วก็ แบบประมาณว่าอาจจะ จริงเหรออะไรอย่างเงี้ย มันใช่เหรอ บางคนก็รับไม่ได้ที่คุณประสบผลสำเร็จนะ เขารับไม่ได้ เขาไม่คิดว่าคุณจะมาถึงจุดจุดนี้ เขาไม่คิดว่าคุณจะสำเร็จได้ขนาดนี้นะ บางคนก็อาจจะคิดว่า ยังไม่สำเร็จเลย ชีวิตยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยอะไรเงี้ย ก็ขอให้มีกำลังใจนะคะ ถ้าคุณเข้ามาดูในครั้งนี้ก็ ตามหน้าไพ่อะ มันความสำเร็จมันแบบออกมาแบบชัดเจนมากนะคะ ก็ขอให้มีกำลังใจ แล้วก็ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงนะ ไพ่ Magician ออกมาเนี่ยมันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้นะคะ จากคนที่ร่ำรวยก็กลายเป็นคนที่ฐานะลดลงมาได้ หรือไม่จากคนที่ไม่มีอะไรก็กลายเป็นคนที่ สามารถที่จะ ตั้งหลักตั้งตัวได้เลยนะ ช่วงนี้ชีวิตของเรามันไม่แน่นอนนะคะ มันก็ ไม่มีอะไรที่มันความแน่นอนคือความไม่แน่นอน ก็ขอให้คุณมีกำลังใจ แล้วก็ ทำให้มันเต็มที่เนาะ เหนื่อยก็พักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ต้องไปสนคำดูถูกหรือว่าคำที่ผู้คนพูดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพวกนี้เขาก็ได้แต่ อย่างเงี้ยแหละ เขาไม่สามารถที่จะ ทำอะไรริดรอนสิทธิอะไรของเราได้ เขาได้แต่มองแล้วก็พ่นน้ำลาย แล้วก็พูดอยู่ไกลๆสุมหัวกัน เนี่ย สุมหัวกัน พูด ในเรื่องที่จริงบ้างไม่จริงบ้างอะไรอย่างเงี้ยใส่สีตีไข่ไปแล้วก็ รู้สึกแบบ เขาก็จะได้รู้สึกว่า ต้องยอมรับนะ แล้วก็ คุณได้ทำให้พวกเขาได้ประจักษ์แล้วก็ บางคนอาจจะคุณอาจจะไม่ค่อยได้สนใจใครหรอก จริง ๆ แล้วคุณเป็นคนไม่ได้สนใจใครนะ เนี่ย ความที่คุณเป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้วอะ คุณไม่ได้สนใจใครเลย ไม่งั้นคุณไม่มาถึงจุดนี้หรอก ถ้าคุณมัวแต่สนใจคำพูดของชาวบ้านคำพูดของใคร คือคุณคงไม่ได้มาถึงจุดนี้หรอก เนี่ย คุณตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะ คุณไม่ได้สนใจใคร คุณโฟกัสแต่เรื่องงานเรื่องชีวิตของคุณเองที่ทำยังไงมันจะมีความสำเร็จทำยังไงมันจะ ได้เงินทองอะไรอย่างเงี้ยทำยังไงเราจะได้กระเถิบ ชีวิตความเป็นอยู่ให้มันดีขึ้นนะ วันนี้ก็สำเร็จแล้วนะคะ ก็ใครยังไม่สำเร็จก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความหวังแล้วก็มีกำลังใจ แล้วก็ อวยพรขอให้มีแต่ความสุขความโชคดี สำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะ